ทาัรัได้ใช้ขบวนรถตรวจและมัันจารข้าที่ลงจอกขบวนรถแลวเปิดส่วนสออุปกรณของข้าที่เรียกร้อนก่อขึ้น่ลงจอกขบวนรถคัะขบวนรถเสัดกั้นทางาที่ขณะนี้เป็นขบวนรถเกิขบวนที่169กอกชางสถานีกลางยุ่มทีวัดดึกทักสถนี ขึ้นลงถีบไปเลยข้อสอบขบวนรถ็ปที่บริษาทเนื่องจากท่านัตริยจะได้รับอันตรายได้แรงได้ขาดขบวนรถเชื่อมถึงเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดณส่วนผู้โดยสารที่สถานีโพนักงาสถานี